เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่กันกับเกม Auto Chess ครับ
My way.
ต้นเกมตอนนี้ครับผมมีเป็น Assassin สองตัวนะฮะนี่ไง Venom ครับหรือ Viper นั่นเองฮะแล้วก็มี Abyssal Guard เอามาแทงได้นะฮะแล้วก็ถ้าไปคู่กับ Assassin ตัว Marine มันก็จะได้กันเวทมาขั้นหนึ่งไอเทมฮะเดี๋ยวจัดเซตมาเป็นเฟสลบแล้วกันคิดว่าอาจจะเล่นเป็นทาง Assassin นะครับก็น่าจะต้องมีกันเวทสักหน่อย
For the
I'm a magic user, not a magic fountain.
I came back from the frostfire.
โอ้โหตัวสามบาทสองตัวเลยนะฮะ ว่าผมขาย The Source ไปแล้วกันฮะหรือ Maiden นั่นเองก็ขายทิ้งไปเราจะเอาเงินมาลงเลเวลนะครับอืมไปเวลห้า แล้วเมื่อกี้ไอเทมยังไม่ได้ใส่เลยนะครับเดี๋ยวจับแยกกันก่อนแล้วกันยังไม่รวมเป็นไอเทมชิ้นใหญ่เผื่อว่าจะไปทางสายอื่นเนาะหรือว่าเป็นไอเทมแทงนะครับ
Let me play a song of frostfire with my warhammer on you.
Come, show me what you are capable of.
โอ้โหมาแล้วตัวสี่บาท
My sword is always at your service.
Assassin โอเคผมกำลังมองอยู่เลยว่าจะเล่นอะไรดีอ่ะจัดไปนะฮะตัดสินใจเล่น Assassin ก็ได้แล้วก็เดี๋ยวไอเทมเราไปทางสายตีก็จะมีนี่ครับ Refining Hammer ครับที่น่าเอามาทำนะครับเวลาตีก็จะตีกระจาย โอเคฮะตัว Assassin มาค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยววันนี้เราเล่นเป็น Assassin แล้วกันรอบนี้ฮะเจอกับเคฟแคทกลับมาแทงด้านหน้าครับเรามีตัวสี่บาทนะฮะไอเทมก็กันเวทได้นิดหน่อยกลิ้งมาฮะเลดบ็อกแล้วก็หันกลับไป skill ฮะได้แค่ตัวเดียวเองโดนแค่ตัวเดียวเสียดายเอ้ยแตกอะเนี่ยอ่ะ skill อีกรอบหนึ่งจึ้มจึ้มโอเค
To my enemies, I am cold as ice. To my people,
มีเป็น Heaven Blue นะฮะ Unicorn ก็มาเปิด
I am hot as fire.
เป็นผสาน Beast เอามาแทงก็ได้เอามาเปิดผสานเพิ่มพลังโจมตีก็ได้นะครับและก็ดูเหมือนว่าวันนี้ไม่มีคนเล่น Assassin เลยก็น่าสนใจที่จะไปต่อนะครับและก็ Marine อาจจะไม่ได้ทำนะครับถ้าไม่มีผสาน Mage ขึ้นมาวันนี้ก็เหมือนว่าจะไม่มีเหมือนกันซึ่งตัวแพงของ Marine ก็โดนแบนไปนะฮะอ่ะ Heaven Blue ผมว่าไอตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าจะมีแพนด้าออกมานะครับและมันจะมีแพนด้า Assassin อ่ะที่คล้ายๆกับ Ember Spirit นะฮะ skill แบบเอาไปคู่กับของตีกระจายได้ค่อนข้างดีมากๆเลย
You cannot.
Time to call for Brothers and Saints and overthrow the rule of evil.
ปัญหาคือแพนด้าจะเสกออกมาหรือเปล่านะฮะ <laughs> รอบนี้ครับเจอกับ Hunter ฮะมีสองดาวตัวหนึ่งครับไหวหรือเปล่ารอบนี้อยู่ที่ Red Fox แล้วฮะ Red Fox ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรฮะมีภาษา Assassin เปิดขึ้นมาได้ตีแรงได้ critical อะไรประมาณนี้ซึ่งก็มีเท่านี้ครับแล้วก็เรียบร้อยฮะโอเคเก็บไปได้อาชนะไป
To my enemies, I am cold as ice.
ยูนิคอร์นฮะขึ้นสองดาวอ่ะหยิบมาแทงได้อยู่เหมือนกันนะฮะได้เปิด
To my people,
Beast ขั้นหนึ่งด้วย
Aren't they just the cutest?
แต่สุดท้ายเราจะไม่ไป Beast เยอะนะฮะเพราะว่าถ้าเราเน้น Red Fox ก็ไปเน้นทาง Assassin ดีกว่า อ่ะรอบนี้ครับเจอกับ Beast นะเปิดมาขั้นหนึ่งอาจจะไปทาง Druid นะฮะได้ Otter มาด้วยฮะได้จาก เอ็กซ์ ทู เน้นจำนวนในช่วงต้นเกมครับมีตัวคล้ายๆกับ Nature Prophet summon ลวกมาแต่ก็เหมือนว่าจะไหวอยู่เนาะ Red Fox เรายังไม่ตายครับและยูนิคอร์นก็ heal นะฮะแทงให้อยู่อ่ะชนะไป
Warlord is here.
Don't worry, I got your back.
Get out of my way.
สี่บาทอีกตัวฮะกริมทัช
You can trust me.
ได้เปิดไหมเนี่ยวิสาท <laughs> มีทัสแชมเปี้ยนนะฮะอันนี้ก็มาเป็นผสาน Beast นะแต่วันนี้ Beast ก็จะมีหนึ่งทีมที่เล่นนะครับและผมคิดว่าผมจะไม่เล่นส่วน Marine ก็ทิ้งไปนะฮะเราจะเริ่มเก็บเงินละแล้วก็เดี๋ยวไปลงเลเวลรัวๆอ้าวลงได้เลยดีกว่าไปเวลหกในรอบนี้นะฮะ อันนี้เจอกับเคปแคลนนะครับสองดาวเป็น Swordsman กิลหมุนหมุนเหมือน Juggernaut ฮะมี Lava Shaman ได้เพนกวินมาขั้นหนึ่งนะครับอ่ะเหมือนว่าจะไม่รอดละยูนิคอร์นฮิวแทงได้ไม่นานนะครับอ่ะ skill ของ Red Fox ช่วยชีวิตไว้นิดหน่อยเหลือแค่ Swordsman สุดท้ายชนะไปฮะ
To my enemies, I am cold as ice.
ซันเชส เซอร์เซอร์เวนนะครับยังไม่สองดาวตัวไม่สองดาวเยอะจริง
To my people, I am hot as fire.
มี Dominator ฮะตัวสามบาทครับอันนี้อ่าไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ Assassin เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ skill และบล็อกไม่ให้เพื่อนตีนะครับก็ก็จะเป็น Faceless Void นั่นแหละใน Dota สอง Auto Chess ที่ skill แล้วว่าเพื่อนตีไม่ได้ต้องมาเปิดแค่ผสานเดียวนะครับคล้ายๆกันเลยเป๊ะเลยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ครับไม่ต้องเอามาใช้ในทีมก็ได้นอกจากขาดตัวนะครับแล้วก็มาเติมเต็มผสานนะอ่ะ Wizard ครับไม่แน่ใจจะเล่นไม่เล่นเนี่ย
Lord is here. Get out of my way.
item ครับไปต่อเป็น Refining Hammer ยังไม่ได้แต่รอบนี้เนี่ยมี Doom มาฮะโอเค Doom มาแทงดีกว่า
High five! High hoof!
ยูนิคอร์นที่เก็บไว้เผื่อทำ Druid นะฮะแล้วก็เอาไปขาย <laughs> เราจะได้กำไรบาทหนึ่งนะฮะเราซื้อแค่สองตัวขึ้นสองดาวนะครับขายได้สามบาทก็ได้กำไรบาทหนึ่งอ่ะใส่ Doom ไปตัวหนึ่งเนาะส่วนแพนด้าเกมนี้เนี่ยเหมือนว่าจะใส่หลายตัวไปถ้าเป็นตัวเดียวกันนะมันจะมีผลแค่ตัวเดียวนะครับใส่สองตัวก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์เฉยๆไม่ได้เรียกมาหลายตัวเหมือนใน Dota สอง Auto Chess ที่ใส่ไปสองตัวสามตัวก็มีโอกาสที่จะออกมาสามตัวในรอบเดียวอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคฮะ balance อยู่อันนั้นนี่แบบเรียกตัวห้าบาทมาอย่างเวอร์เลยนะฮะเล่นแบบยากมากคนดวงดีนี่คือยาวเลยแล้วผมดวงไม่ดีฮะก็เลยไม่เอาไม่เอาและ Dota สอง Auto Chess แม่งดวงเยอะจังอ่ะรอบนี้ครับโดนตีไข่แตกเรียบร้อยแล้วนะฮะหนึ่งร้อยแต้มของเราแตกครับ ไอเทมยังไม่ได้เลือกเลยนี่หว่า ไอเทมรอทำ Refining Hammer อะแต่มันไม่มีไอเทมที่แบบว่าสวยๆมาเลยนะฮะอ่ะได้ Druid มาขั้นหนึ่งครับ
High five.
เอาขึ้นไปได้ยูนิคอร์นมาเดี๋ยวเอาไปขาย
High hook.
Be water, my friend.
ทิ้งฮะได้สาม บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา random ดีกว่าฮะ ผมต้องการดาบครับเราจะได้ไอเทมเป็น Refining Hammer แล้วก็ออกมาเป็น ของเวทแต่ก็ได้ใช้อยู่นะฮะ โอเค Voodoo Staff ได้เสกเพนกวินตัวหนึ่งก็เดี๋ยวเอาให้ Red Fox ก็ได้ฮะ Red Fox ของเราแบบ mana เริ่มต้นมันไม่มี แต่ถ้าเราใส่ Voodoo Staff จะได้มา สามสิบ ซึ่งก็ทำให้ skill เร็วขึ้นอีกนิดหนึ่ง
For the Cave Clan, I came back from the frost fire.
รอบนี้ไม่มีตัวอะไรน่าสนใจฮะเดี๋ยวมาลองดูไอเทมกันหน่อยเผื่อจะไปผสมอะไรที่ดีกว่านะครับนอกจาก Voodoo Staff ที่ Hex ได้สองวิได้ mana เริ่มต้นแล้วก็เหมือนจะมีโบนัส damage ฮะที่ผมสนใจก็น่าจะเป็น Green Ring นะฮะอันนี้เป็น blink แล้วก็เข้าไปเนี่ยได้ mana ห้าสิบ ซึ่งจะเยอะกว่า แล้วก็ได้หลบมาด้วยครับซึ่งมันก็เหมาะกับ Assassin มากกว่านะฮะผมว่าผมไปทาง Green Ring ดีกว่าเดี๋ยวให้ไปแค่ของชิ้นเล็กนะครับยังไม่ผสม รอบนี้ฮะเจอกับ God นะครับมีเป็น Hunter กับ Cave Clan ขั้นหนึ่งนะฮะเหมือนจะไปทาง Wizard ด้วยได้ Grim Tusk มาเหมือนกันนะแต่ยังเปิดไม่ได้ครับตัว Wizard อีกตัวยังไม่มาอ่ะชนะไปครับ
For the Cave Clan, I came back from the frostfire.
Father's blade will guide me.
มาเลี้ยวครับ Panda Assassin ของเรา Ember Blade นะครับเอ้ชื่อในเกมเกมนี้ Ember Blade นะครับก็ใส่ไปสองตัวฮะเพิ่มโอกาสที่จะออกมานะครับไม่ได้เพิ่มจำนวนสำหรับผสานแพนด้านะมีหนึ่ง สอง สี่ครับผสาน
My ear.
เก็บเงินครบห้าสิบเรียบร้อยฮะรอบนี้กลาเซียเปิดมาขั้นที่สองฮะ Cave Clan ขั้นหนึ่งครับเพนกวินหนึ่งก็คือภาษา Shaman เองฮะเพนกวินเริ่มต้นมาเสกเป็นเพนกวินหนึ่งตัวนะครับซึ่งในตอนนี้ก็แนวหน้าหายไปหมดเลยนะครับโอเคแตกครับ Red Fox เอาไม่อยู่แล้วสองดาวเยอะไปหน่อย อีตัวที่สองอะมาดิตัวที่สองตัวที่สอง Red Fox เดี๋ยวผมเอานี่ดีกว่าคาถาให้ Viper Viper มันเป็นอ่า mana นะครับก็คือใช้เป็น skill เวท
Back from the frost fire.
โอเคฮะเราได้ Green Ring แล้วนะครับเอ้า Red Fox ขึ้นสอง
Don't you want to touch my furry tail?
ดาวสวยงามครับ โอเคเราจะยิงยาวได้สักนิดหนึ่งนะฮะก็น่าจะถึงประมาณเวลแปดถ้าแนวหน้ายังบางขนาดนี้ก็ยากหน่อย ไอเทมครับเดี๋ยวเราหยิบมาเป็น Green Ring นะฮะมันจะได้ mana ที่เยอะกว่าก็คือได้ห้าสิบแล้วก็ได้หลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหมาะกับ Assassin มากกว่านะครับก็แปะเข้าไปแล้วก็ยังเหลือไอ้นี่อยู่ฮะ Voodoo Staff จัดเลยไหมได้ mana เริ่มต้นอีกสามสิบครับแต่มันจะเป็น Magic Damage นะฮะซึ่ง Red Fox มันจะเป็น Physical อ่ะเดี๋ยวลองดูครับมีอะไรน่าสนใจมากกว่า Voodoo ไหมซึ่งดูแล้วไม่มีนะฮะก็น่าจะทำให้อยู่นะเพราะว่าได้ปั่นป่วนได้สักสองวิในช่วงเริ่มต้นต่อสู้ครับก็ถือว่าโอเคอยู่
Warlord is here. Get out of my way.
อ่ะแพนด้าตัวที่สามออกมาเป็นตัว Monk นะครับ ก็คือ Void Spirit นั่นเองฮะ skill ก็จะเป็นแบบ Void Spirit ฮะใส่สามตัวไม่ได้ผลอะไรฮะ ได้เปิดแค่ Monk มาขั้นเดียวอ่ะเดี๋ยวเราลงเลเวลรัวๆครับ รอบ นี้ได้ตัว Assassin มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเลเวลต่อไปเราอาจจะไปหก
Listen and you can hear the sea.
Assassin แล้วลดตัวอะไรออกมาสักตัวฮะ ไม่ Doom ก็แพนด้าออกมานะครับ Voodoo Staff ครับ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วนะฮะเพราะว่ากินลิงเราก็มีแล้วปะจัดไปเลยนะครับ คราวนี้ก็เท่ากับว่าไปถึงก็ได้ mana แปดสิบ ไปตีทีนึงก็โอ้โหนี่ฮะยิงออกมา skill ได้เร็วขึ้นนะฮะเก็บกวาดไปอย่างรวดเร็วครับ รอบนี้ชนะไปฮะก่อนหน้านี้แพ้นะทีมนี้ ตอนนี้ชนะแล้วครับ
To my enemies, I am cold as ice. To my people,
ไม่มีตัวอะไรน่าสนใจฮะแพนด้าก็ไม่ได้เรียกอะไรออกมาเลยฮะ
I am hot as fire.
โคตรแย่ ทำเป็นหก Assassin แล้วนะครับเอาแพนด้าออกมาเหลือแค่สองตัว เพราะว่าใส่สามไปไม่ได้ช่วยอะไร rate เท่าสองเหมือนกันนะครับ ก็โอ้โหรอบนี้เจอ Hunter เหมือนจะไม่รอดฮะ โดนอะไรครับเนี่ยทำไม Red Fox เราหายไปอย่างรวดเร็วเลย เป็น Hunter เท่าไหร่ครับ Hunter ขั้นที่สองครับ Shadow Caller ฮะอันนี้ Phantom Assassin นะครับสะสมตัวให้ครบเก้าฮะ
Nothing is true.
แล้วเดี๋ยวเลเวลเก้าเราก็ไปเก้า Assassin
Everything. Uh, something, something.
ตัวห้าบาทของ Assassin วันนี้ก็จะเป็น Templar Assassin นะฮะ Queen of Pain โดนแบนไป ส่วนในรอบนี้ครับเจอกับ Hunter ฮะ อันนี้ Hunter อีกหนึ่งทีม แต่ทีมนี้เราสู้ได้ทีมเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจติดอะไร อาจจะโดนลุมฮะ แนวหน้าเราแบบไม่มี stun ด้วย
For the Cave Clan, I came back from
Jishi, the Warden of Jade Prison.
อ่ะออก มาแพนด้าอีกตัวฮะตอนนี้แพนด้า สี่แล้วแต่ไม่สองดาวกันเลยแม้กระทั่งตัวสองบาทที่มีอยู่ใน
Greetings, Your Majesty.
pool นะฮะโอ้อย่างแย่เลยอ่ะแพนด้าสี่เราจะได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเรียกแพนด้าออกมาหนึ่งตัว อันนี้ก็คือลดทอนในเรื่องของ Assassin ไปก่อนนะครับผมต้องการตัวสองดาว
Let me play a song of frostfire with my warhammer on you.
วิธี แพนด้าก็จะประมาณนี้ นะฮะเพราะว่าตัวมัน ไม่มีใน pool มันสุ่มไม่เจอนะครับอ่ะได้ Soul Reaper ตัวสี่บาทช่างมันรอบนี้กลับไปที่หก Assassin เหมือนเดิมแล้วกันแปะเข้าไป เฮ้ย item ไม่มีดาบเลยอ่ะไม่ได้ทำไม่ดีเลยค้อนตีกระจายครับ Refining Hammer โอ้โหแย่แย่แย่ผมเอาอะไรดีเนี่ยดี Monkey King เล็กครับไม่เอานะผมว่าเอากันสถานะดีกว่านะครับไม่แน่ใจเมื่อกี้เป็นอะไรตายทีมที่หนึ่งนะฮะทีมที่หนึ่งได้อ๋อสามดาวเรียบร้อยแล้วนะครับขอดู item หน่อย item ก็จะเป็นลด cooldown อ่านเน้นทาง skill stun อะไรประมาณนี้มีเจาะเกราะมียิงแรงนะครับอ่ะเอาเป็นสร้อยแล้วกันผมว่าน่าจะต้องเอามายืนสักหน่อย damage เราน่าจะพอมีแต่ถ้ายืนไม่ได้ก็ไม่มี damage นะฮะอ่ะรอบนี้เจอกับทีมที่หนึ่งเลยครับกำลังหาวิธีแก้เลยฮะตอนนี้มี phase ลบช่วยป้องกันอยู่แต่หมดไปแล้วฮะ cooldown แล้วครับเรียบร้อยฮะไม่มีการเวทแล้วแต่ยิงโคตรแรงเลย damage เราไม่พอด้วยแหละ ถ้าเราแบบเก็บได้เร็วกว่านี้แรงกว่านี้มันอาจจะช่วยได้นะครับ แต่ item ไม่อำนวยให้เลย <laughs> item ไม่ช่วยส่งให้เราไปทาง Assassin เลยอ่ะ ดูดิ item damage ไม่มีเลย เกลือเกลือ item ก็เกลือฮะแนวหน้านี้ก็ไม่มีฮะสองดาว แม้กระทั่ง Brewmaster ฮะ มาช่วยแทงหน่อยก็ไม่ได้ฮะรอบนี้ครับสู้ได้อยู่นะฮะ ชนะไป
Warlord is here. Get out of my way.
โอ้โห
Is within young,
แล้วออก มาเป็นตัว
not the opposite of young.
Duel Plot Void Spirit ครับ ได้ Strength Egg มานะฮะก็ทำให้แพนด้าขึ้น
You can't get caught if you leave no witnesses.
สองดาวได้ แต่มันไม่น่าจะคุ้มเลย ผมตัดสินใจไม่เล่น Void Spirit แล้วกันนะครับ ผมต้องการช่องด้วยฮะในการดึง
I am inevitable.
Strength Egg ขึ้นมา เราจะไปเก้า Assassin นะฮะ ไอพวกแพนด้านี้เอามาใช้ชั่วคราวเอาไว้เรียก Ember กับเอามาแทงเฉยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอหนึ่งช่องนะ เผื่อแพนด้ามาเรียกนะครับ เดี๋ยวไม่มีช่องไม่รู้ว่าจะเหมือนใน Dota สอง Auto Chess หรือเปล่าที่ช่องไม่พอเรียกออกมาก็แบบว่าไม่มีตัวออกมา รอบนี้ครับเจอกับ Knight ครับ เหมือนว่าผมจะพอจะสู้ได้ทุกทีมนะฮะ ยกเว้นทีมที่หนึ่งที่เป็น Hunter มีสามดาวเป็นมิลาน่านะฮะตีแรงจัดๆ damage เราต้องมากกว่านี้ครับ เพื่อที่จะเก็บเขาก่อน
For the Cave Clan, I came back from the frostfire.
สักทีขึ้นไปสักที Heaven Brew ครับ Brewmaster ช่วยแท้งหน่อย
To the moon, to the song.
<laughs> มี Doom ครับมาช่วยแท้งนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับ
Not to you.
ตอนนี้ช่องมันค่อนข้างจะเต็ม เดี๋ยวท้ายเกมเรามีตัว ห้า บาทมาช่วยแท้งก็จะนี่ฮะ Elder Titan ครับ ได้โทเทมมาด้วยครับ เป็นตัว Druid ขึ้น สอง ดาวได้ง่ายด้วยได้ stun ด้วยครับ ก็คุ้มเลย โอ้ ทีมนี้ก็เล่น Monk นะฮะ เป็น Monk แล้วก็จะมีเป็น Shaman ใช้เป็นแพนด้าเหมือนกันครับ เปิด God มาขั้นหนึ่งป่ะ Earthshake ก็มา สอง ดาวครับ ตัว สอง ดาวค่อนข้างแน่นนะฮะ แต่ดูเหมือนว่า damage จะไม่เพียงพอ ต้องมียันเชนอ่ะสี่บาท สอง ดาวครับโอ้โห
Warlord is here. Get out of my way.
เอาห้าบาทออกมาเป็น Empress Light อันนี้ได้ภาษาได้เนี่ย
You can't get caught if you leave no witnesses.
ชะมดนะครับ ก็คือต้องลงตัวซ้ำกันฮะแล้วถ้าเปิดขั้นสองได้ก็คือ
Open your eyes. I come to grant you
item มันจะส่งไปให้ตัวที่เหมือนกันด้วยครับ
the honor of witnessing this light.
อ่ะ ก็ มี Shaman ด้วยนะฮะ โอเค กักไว้ก่อน ดูทรงละอาจจะได้ย้ายไปเล่นเหมือนกัน เพราะ item damage เราก็ไม่ค่อยมี Voodoo Staff ก็น่าสนใจที่จะให้เจ้าตัว Empress Light นี่กระจาย item นะครับ ให้ตัวที่ซ้ำกัน แล้วมันก็จะได้ Staff Voodoo Staff มา สอง ตัวเสกเพนกวินปั่นป่วนไป เปิดผสาน Shaman เออวะน่าสนใจน่าสนใจ น่าย้ายอยู่
Crossfire with my warhammer on you.
โอเคฮะ ถ้า item มาอย่างนี้ก็คงจะต้องไปนะฮะ
I will wake up with tears.
อัปเกรดขึ้นไปเลยนะครับ Voodoo Staff ขึ้นไปขั้นสุดท้ายก็จะเป็น Hex ห้าวิ แล้วเดี๋ยวใส่ตัวซ้ำกันมันก็จะกระจาย item นะครับ ซึ่งก็โอเค เราเล่นทีมปั่นป่วนนะจาก Assassin ไปสู่ความปั่นป่วน และดูตัวที่ออกมาครับก็ส่งเสริมอยู่ <laughs> มีความส่งเสริมอ่ะใช้ไปก่อนฮะ Red Fox เล่นไปก่อนตอนนี้ทีมยังไม่พร้อมเดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนนะฮะรอสองดาวก่อนเดี๋ยวผมจะต้องค่อยๆโล Assassin ทิ้งเหมือนกัน Shaman วันนี้เอาจริงๆก็ไปทางหกได้เหมือนกันนะครับ Wizard ไม่ต้องเปิดเลยก็ได้ฮะหรือว่าถ้าเปิดก็กริมทัดมาเหมือนกันฮะอ่ะโอเคฮะลงตัวอยู่แพนด้าเราได้มาเป็น Shaman พอดีครับแม้ว่าตัวดึงแต่ก็มาเปิดประสานก็สำคัญอยู่นะฮะไหนๆก็วิว Assassin ไม่ขึ้นแล้วฮะไอเทมมันไม่ค่อยส่งก็เดี๋ยวไปทางปั่นป่วนแล้วกันมา
Let me play a song of frostfire with my warhammer on you.
โอเคครับ Wizard เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะตอนนี้ช่องค่อนข้างเต็มเดี๋ยวเอาตัวที่ขึ้นก่อนอ่ะได้มาซันเชเซอร์เซอร์เวนนะครับ
From now on, I am the sword and shield of Shaman,
อันนี้ตอนนี้ผมไปเวลสิบแล้วด้วยนะหาตัวแพงกันได้เลยครับได้
not the weak brother anymore.
Strength X มาอีก หนึ่งอัน
I am inevitable.
โอเคฮะซันเชเซอร์ Shaman ครับ Earthshaker อันนี้ต้องมีก็แปะไปที่ตอนนี้ก็คือได้
Bring this to my bodyguards outside. I'm not hungry.
สาม Shaman แล้ว
It's a pity to throw it away.
นะสี่ด้วยก็ได้นะฮะสี่ได้เลยแต่ตัวจะไม่ค่อยพร้อมนะครับตัวมันยังไม่พร้อมเท่าไหร่
The enemy is no more than a
เปลี่ยน Assassin นิดหนึ่งใช้ไปก่อนอ่ะได้
mirage.
Storm Shaman มาเอาวะ จากนักฆ่าสู่ความปั่นป่วนครับ
Love is power,
<laughs>
but lightning works too.
โอเคครับผมยังไม่สุ่มเพิ่มนะครับผมเก็บเงินด้วยฮะแล้วก็ใช้เวลาคิดด้วยว่าจะลงอะไรไปบ้างดีแต่ยังไงชะมดก็ต้องมีนะครับตัวสามบาทเพื่อให้ไอเทมเนี่ยมันก๊อปปี้ไปให้ตัวที่เป็นตัวเหมือนเหมือนกันนะครับอ่ะรอบนี้ชนะได้อยู่ฮะตังเก็บก็ห้าสิบกลับมาเหมือนเดิม
Let me play a song of frostfire with my warhammer on you.
ไม่มีตัวอะไรน่าสนใจฮะในรอบนี้ไปกันต่อแพนด้าช่างมันเถอะก
Wanna try Link game?
ริมทัสดี กว่าเพื่อไปทำเป็น Wizard นะครับอ่ะมาแล้วฮะ Gem Artisan
I, who made a promise with you, command you to unseal the magic stone.
โอเคต้องค่อยๆโละ ไอ้เจ้า Assassin ทิ้งไปผมยังอยากได้แพนด้าอยู่ครับอยากให้ Earth Spirit ฮะมันขึ้นสองดาวจะได้แบบว่ายืนได้ยาวหน่อยอู้หูขาดมาก็ไปเล่นทางสายโทเทมได้นะครับโทเทม
I'm the Khan of the Horde.
ขั้นที่สองก็
There's no one I can't beat with my hatchet.
ปั่นป่วนอยู่ ได้ใบได้ทำ damage เพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะลดแพนด้าก็ได้
Don't you want
ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปฮะปรับเปลี่ยนตอนนี้ไปเลยมันจะไม่มี damage ฮะอย่างน้อยตอนนี้เรายังมี Red Fox ที่เป็น damage นะเดี๋ยวต้องรอ Empress Light ฮะขึ้นเป็นสองดาวครับค่อยโอนไอเทมให้ฮะรอบนี้แพ้ฮะ Assassin เราเหลือแค่ขั้นเดียวนะครับแล้วก็ไอเทมของ Assassin ก็ไม่มีด้วยก็เรียบร้อยเลยแบกไม่ไหวฮะ Red Fox ช่วยชะลอ damage ที่โดนเฉยๆ โอ้ God of Thunder ฮะ เปิดผสาน God ได้
There can be only one true master of thunder.
ขั้นหนึ่งนะครับโอ้ โอเค แปะลงไป เอามาฮะ เรามี ไอ โออยู่นะครับ
Look up to the sky.
Strength Egg เดี๋ยวเราใส่สองตัวก่อนดีกว่าฮะมันต้องใส่สองตัว
The sun's rays
เพื่อ copy item นะฮะ
have come down.
Grim Touch มาฮะ Sun Chaser ช่างมันนะครับอ้อ
No life is love under my.
Frost Bless Dragon
Life sucks.
เปิด mage ไหม
So does the art of ice fire.
<laughs> เปิดได้ นะขาดอีกตัวหนึ่งนะครับ ไอเทมก็พอไปได้ฮะ ไอเทมของ Voodoo Staff มันก็เพิ่ม damage
Hey.
เวทนิดหน่อย นี้เจอกับ Hunter ฮะ Hunter ที่มี สาม ดาวเป็นมิราน่าฮะ ผมเอา Grim Touch ขึ้นสอง
Life is love
ดาวเรียบร้อย
under my.
อาจจะไปทาง Wizard แล้วก็อย่างละขั้นก็ได้วิอะไรเนี่ย เอา Red Fox ฮะ Red Fox เก็บหมด
For the Cave Clan,
เลย
I came back from the frostfire.
โอ้ขนาดไอเทมแบบไม่สวยนะ <laughs> โอ้โห อ่ะ โอ เค
I call for the beast of love at the heart of Whirlpool.
เก็บภาษา Shaman ได้เยอะเลยว่ะ เดี๋ยวค่อยๆ ปรับไป Shaman ลอง Shaman full ไหม มันจะเหมือน Dota สอง Auto Chess ไหมที่แบบว่าพอ skill ปุ๊บจะเปลี่ยนร่างเรื่อยๆ มันจะเป็นตัวแพงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะไป full ก็ไปได้ครับ ไม่ต้องใช้ Wizard ก็ได้ แต่ถ้าใช้ Wizard ก็จะทำให้โทเทมของเราเนี่ยไปได้ขั้นสองเหมือนกัน ก็ปั่นป่วน อ่ะ ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไป ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไป โอเคฮะได้ Storm Shaman มาอีกตัวฮะตอนนี้มีเวลาเหลือผมก็มาสุ่ม
Feeling worn out? Try a
ตัวกันนะฮะ
Ladies and gentlemen,
อ่ะได้มาเป็นตัวที่คล้ายๆกับรูบิกนะ
my personal showtime.
ขโมย skill อ่ะ แปะไปได้ Wizard ขั้นหนึ่ง อันนี้ได้โทเทมมา full แล้วนะครับ เท่ากับว่าเราจะมี สาม โทเทม โทเทมหนึ่งเอาไว้แทงดึงศัตรูมาโจมตี ส่วนที่สองกับที่สามเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูมีโอกาสที่จะโดนสถานะต่างๆ แล้วก็โดน damage ด้วยนิดหน่อยนะครับ ซึ่งน่าจะไป combo กับ Shaman ได้ดีผมว่าทีมปั่นป่วนแบบนี้มีโทเทมก็ดีอ่ะเรียบร้อยครับ
Follow! Time for a miracle.
ตัว ห้า บาทเรา สอง ดาวส่งเสริมมาทางนี้แบบชัวร์ๆเล่น Assassin ตัว Assassin ไม่มาเลยนะ ตัว ห้า บาทไม่โผล่มาเลย Shining Assassin
Let me play a song of frostfire with my warhammer on you.
เนี่ยดวงอย่างผมต้อง เล่นอย่างเงี้ยครับ มีอะไรโผล่มาก็ต้องเล่นนะฮะ <laughs> ลองดูไอเทมกันหน่อยฮะ ไอเทมให้กับพวก Shaman ของเราอะไรดีสร้อยจริงๆเนี่ยมันเอาไว้กันพวกสถานะต่างๆนะส่วน blink นะที่อัปเกรดขึ้นมานี่ก็น่าจะไม่ได้ใช้แล้วครับ ผมเอา damage มาบ้างดีกว่านะ Empress Light จะได้แบบว่ามี damage ขึ้นมาหน่อย อ่ะ โอนไอเทมให้ไป รอบนี้ Red Fox ลาก่อยนะครับ แปะ แปะเข้าไป Shaman ขาดอีกหนึ่งครับ ก็เรามีอยู่นี่ไง อ่าหก Shaman เรียบร้อย คราวนี้เวลาตัว Shaman ใช้ skill เนี่ยมันจะเปลี่ยนร่างตัวเองไปเรื่อยๆครับเป็นตัวที่แบบว่าแพง
The world's messed up, not me.
ขึ้นเก่งขึ้นอ่ะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู อ่ะ Sun Chaser เรายังไม่ สองทีมน่าจะลงตัวแค่นี้ฮะ
Bring this to my bodyguards outside.
เดี๋ยวต้องใส่ Empress Light ซ้ำเข้าไปอีกตัวหนึ่ง
I'm not hungry.
เพื่อให้ไอเทมเนี่ยมันโอนให้
It's a pity to throw it away.
อ่า Sun Chaser Shaman ขึ้นมา
Bring this to my bodyguards outside.
สองดาว Gem Artisan ไม่ต้องซ้ำก็ได้นะครับเราไม่ได้เน้น
I collect these gems for researching, meow. No.
Earth is shaking, lava is howling.
อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนนี่ดีกว่า Lava Shaman ได้นี่ด้วย Cave Clan ขั้นหนึ่ง มาลองดูผลงานนะฮะหก Shaman แล้วก็มีโทเทมสามอัน อ่ะ นี่ฮะ Empress Light ของเราเปลี่ยนร่างเป็นตัวสามดาว ซึ่งเป็นตัวสี่บาทครับ และในตอนนี้ skill ของ Red Fox ทำงานแล้วฮะ น่าจะเปลี่ยนร่างขึ้นมา แต่ไม่เปลี่ยนฮะอ่าโอกาสเปลี่ยนเหรอ อันนี้ไงฮะ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็น Empress Light สามดาว กลับคืนมาเป็นตัวเอง ทีมสามดาวครับ
Let me play a song of frostfire with my warhammer on you.
โอเคเลยฮะผมว่า work อยู่ไม่แน่ใจไอเทมส่งผลไหมนะ ซึ่งถ้าไม่ส่งผลมันก็คือจะต้องเล่นไอเทมออร่าไปเลย <laughs> เออ ไอเทมก็ต้องโอนให้ตัวที่ไม่แปลงร่างอ่ะ ก็จะมีขาดนะครับที่ไม่ได้แปลงร่างก็เป็นไอเทมออร่าแปะเข้าไปนะฮะกันเวทให้กับตัวที่อยู่ในระยะสองช่อง เอาขาดมาอีกตัวนึงครับ โอเค เดี๋ยวรอหาดูอิดอีกหนึ่งก็ขึ้นสองดาวไปเลยนะครับ รอบนี้ฮะเจอกับ Hunter ฮะอ่ะลองดูฮะสู้ได้ไม่ได้ครับ รอบนี้ได้ฮัสก้ามาสามดาวด้วยฮะซุดก็สามดาว ไม่มีไอเทมนะ โอเค ไอเทมมันไม่ส่งผลนะครับ เออต้องเอาไอเทมไปให้ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวที่แปลงร่างนะฮะ ถ้าส่งผลก็คือจะโกงมากๆเลย
For the Cave Clan, I came back from the frostfire.
Storm Shaman ครับขึ้นสองดาวฮะอ๋อแพนด้าโผล่มาบน
Is power, but
สนามนะครับ
lightning works too.
โอเค แสดงว่าพื้นที่เต็มก็คือสามารถที่จะได้รับตัวอยู่ไม่เหมือนใน Dota สอง Auto Chess นะครับ อ่ะ Gem Artisan ฮะขึ้นสองดาวไม่
I, who made a promise with you, I, who made a promise with you, command you to unseal the magic stone.
ต้องลงสองตัวนะฮะไว้ตัวเดียวก็ได้ นะครับเพราะวันนี้ไม่ ได้เน้นเท่าไหร่ก็กลับไปโทเทมเหมือนเดิม สวยกว่าได้โทเทมมาปั่นป่วน God of Thunder เหมือนว่าจะไม่ได้เล่นนะฮะที่มันเต็มแล้ว อุ้ย เอาไปแล้วครับยอมแพ้ไปหนึ่งทีมแล้ว <laughs> โอเคเหลือสามทีมสุดท้ายนะครับ ไอเทมก็เดี๋ยวเอาเป็นไอเทมออร่าดีกว่า เป็น Ice Plate Mail นะครับ ในระยะสามช่องนี้โดนลด speed ไปนะฮะ ทีมนี้เป็นทีม Knight นะครับสามดาวลูน่าครับอ่ะมา อันนี้คือไอเทมไม่ได้โอนให้ตัวอื่นเลยนะครับ ก็ยังคงอยู่ที่ Empress Light นะฮะสารภาพตามตรงเลยว่าไม่ได้เปลี่ยนให้กับตัวอื่นเลย เพราะว่าตอนเล่นไม่แน่ใจว่าไอเทมมันทำงานไหม แต่ตอนตัดต่อเห็นแล้วว่าไม่ทำงาน
Warlord is here.
โอเค รอบต่อไปก็รอบสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
Get out of my way.
<laughs> ห้าแต้มสุดท้ายนะฮะ อ่ะ ขึ้นสองดาวไปให้รูบิก แล้วก็ได้
Open your eyes.
Empress Light มาอีกตัว รอบนี้ผมเอาโทเทมอ
I come to grant you.
อกแล้วกันฮะ เหลือแค่ขั้นเดียวครับ Empress Light ไป ฮะ สองดาว
Follow me!
สองตัวเลยแล้ว กันครับใส่ไปเป็นนี่
Follow the light!
ไอ โอนะฮะ
Look up to the sky!
คราวนี้ Empress Light จะออกมาสี่
The sun's rays.
ตัวชัวร์ๆเลยว่า
This land is vast and free.
สี่ บาทสาม ดา วจะออกมาจาก Empress Light ทั้งสี่นี่แหละ
We can fight for all we want.
ฮะ อ่ะ เฮลิคอปเตอร์ครับไม่ได้เล่นแล้วฮะจะจบแล้วครับ
Conquer
ก็เดี๋ยวหาตัวที่มีอยู่ให้ขึ้นสองดาวไม่ได้ดึงมาด้วย
anything.
Lava Shaman
Bring this to my bodyguards outside. I'm not hungry.
อ่ะ Lava Shaman ครับหมดแล้วฮะ
It's a pity to throw away.
ตังไอเทมยังไม่ได้โอนเลยเออดีมีไอเทมนี้อันนึงอ่ะแปะไปก่อนมั่วแล้ว <laughs> แปะไป แล้วนี่ฮะ Empress Light ทั้งสี่ครับ เป็นตัวสี่บาทสามดาวทั้งหมดเลย แต่ไอเทมไม่นับฮะ อันนี้ก็คือผิดพลาดในเรื่องของไอเทมนะครับ ไอเทมไม่ทำงานเต็มไปหมดฮะ อยู่ที่ตัวที่เปลี่ยนร่างนะครับ ก็ต้องโอนไอเทมหน่อย แต่แค่นี้ก็โหดละ
To my enemy, I am cold as ice. To my people,
โอเคฮะนี่คือทีม Shaman นะครับ ซึ่งผมเล่นครั้งแรกมันอาจจะมึนๆ
I am hot as fire.
มั่วๆไปหน่อย ไอเทมผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามันทำงานไหมในตอนที่เล่นนะฮะ แต่ตอนตัดต่อผมเห็นแล้วว่ามันไม่ทำงาน ก็ยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกพอสมควรนะครับ มันยังไม่ได้เก่งมากยังอยู่ที่ rank Knight อยู่เลยนะครับ ก็ฝากผลงานกันนิดหนึ่งนะครับหากคุณชอบฝากกดไลค์กด
Don't you want to touch my furry tail?
Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ